เจ๊ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยฉันขึ้นเงินเดือนให้นะ
เออจริงเหรอ
จริงแน่
ขอบคุณครับ
ไปชน
ใครมาเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นอาหารที่ผมสั่งไว้เข้ามาส่งอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาแป๊บนึงนะ
เทเลย
ครับ
ไป
โอ้ย ใครครับเนี่ย
นี่พวกเธอสองคนน่ะเสียงเบาๆหน่อยได้ไหม คุยกันเสียงดังจนฉันนอนไม่หลับเลย
เออ ฮะแต่ เออป้าครับ นี่มันเพิ่ง2 ทุ่มเองนะครับอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้เสียงดังอะไรเลยอะเราก็แค่คุยกันเฉยๆนะครับ
แต่การทำแบบนี้มันเป็นการรบกวนคนอื่นเขารู้ไหม ถ้าเธอสองคนน่ะยังเสียงดังอยู่อีกแล้วก็ ฉันจะแจ้งความ
แต่ป้าครับ ป้าพูดแบบนี้ ป้าไม่มีเหตุผลเอาซะเลยนะครับ
คือไงค่ะเดี๋ยวหนูสองคนเลิกกันแล้วค่ะขอโทษค่ะ
โถเอ้ยโทษครับ
อืม คือ ป้าข้างห้องเขาเป็นคนที่โมโหง่ายอ่ะ
ถ้างั้นวันหลังเรา ไปปาร์ตี้บ้านผมกันดีกว่า เดี๋ยว
โอเค
ผมขอตัวก่อนนะ
ได้เลยงั้นเจอกันเจ
เจอกันครับ เดี๋ยวถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะทักหานะ
โอเคถึงบ้านโทรบอกด้วย
ได้ได้
บาย
เออ
สแกนจ่ายวันนี้แถมไข่1ฟองนะครับ
เอ๊ะ นี่มันยังไงเนี่ย ร้านเนี่ยมันไม่มีสัญญาหรือยังไงเนี่ยฮะ
ถ้าอย่างนั้นรบกวนให้คนข้างหลังจ่ายก่อนนะครับ
คุณป้าคะ คุณป้าลืมจ่ายค่าเน็ตหรือเปล่าคะ
งั้นฉันไม่เอาแล้ว
เอางี้ค่ะเดี๋ยวคุณป้าเอาเบอร์โทรศัพท์ให้หนูนะคะเดี๋ยวหนูจ่ายค่าเน็ตให้ก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปถึงห้องอ่ะ ฉันจะคืนเงินให้เลยนะฉันไม่ชอบเป็นหนี้ใคร
ของฉันเอาเป็น กันแดดเนี่ยนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ เดี๋ยวเธอยืนรอฉันอยู่ตรงนี้ก่อนนะฉันจะเข้าไปเอาเงินมาให้
โอ้ยไม่เป็นไรเลยค่ะคุณป้า
อ้าว นี่ฉันลืมกุญแจไว้ในห้องหรือไง ฮัลโหล ช่างกุญแจใช่ไหม ฉันลืมกุญแจไว้ในห้องอ่ะ มาเปิดให้ฉันหน่อยสิ
คือพอดีว่าผมติดคิวอยู่อะครับ น่าจะใช้เวลาอีกสัก3 ชั่วโมง
ฮะ3 ชั่วโมงเลยเหรอ เฮ้ย
คุณป้าคะ งั้นเอาแบบนี้ดีกว่าไหมคะ ข้างนอกมันอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ เดี๋ยวคุณป้าไปอยู่ในห้องหนูก่อนก็ได้
อืม
ค่ะ เดี๋ยวคุณป้านั่งได้ตามสบายเลยนะคะ ตอนเนี้ยหนูเริ่มหิวแล้วอ่ะ เดี๋ยวหนูว่าจะสั่ง Delivery คุณป้าอยากกินอะไรไหมคะ
เดลิเวอรี่อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวฉันทำให้กิน
โอ๊ยไม่เป็นไรเลยค่ะ รบกวนคุณป้าเปล่าๆอ่ะ
วัยรุ่นสมัยเนี้ยนะเอะอะอะไรก็สั่งแต่เดลิเวอรี่เดลิเวอรี่ รู้ไหมว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพอ่ะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันทำให้กิน
แล้ว ป้าจะทำอร่อยเหมือนสั่ง Delivery ไหมเนี่ย
มาแล้ว
เฮ้ย น่ากินมากเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ
ฉันน่ะ มีลูกชายอยู่คนหนึ่ง อายุเขาอะ ก็คงใกล้เคียงกับเธอเนี่ยแหละ เวลาเขากินข้าวน่ะ เขาเหมือนเธอมากเลยนะ
หนูเนี่ยรู้สึกอิจฉาลูกชายคุณป้ามากเลยนะคะเนี่ย ถ้าเป็นหนูนะ หนูจะกลับมากินข้าวที่บ้านทุกวันเลยค่ะ
เขาอยู่เมืองนอก นี่ก็3 ปีแล้วนะ ที่เขาไม่ได้กลับมาหาฉันเลย
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าคุณป้าอยู่ที่ห้องคนเดียวเหรอคะ
ใช่ ห้องก็ใหญ่ มันเงียบมากเลย แถมฉันเองอะ ก็เป็นภาวะอ่อนเพลียเรื้อรัง วันนั้นน่ะ ที่เธอฉลองกันน่ะ มันเสียงดังมากเลยนะ ฉันได้ยินชัดเจนเลย
หนูขอโทษค่ะคุณป้า หนูสัญญานะคะว่าต่อจากนี้ไปอะหนูจะไม่ปาร์ตี้ส่งเสียงดังอีกแล้วค่ะ
ช่างมันเถอะ อร่อยไม่ใช่เหรอ กินเข้าไปเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะ คุณป้าคะ นี่คุณป้าจะทำอะไรคะเนี่ย
ก่อนจะออกจากห้องอ่ะ มันต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย ไม่งั้นห้องจะมีกลิ่นเหม็นนะ เชื่อฉันเถอะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลพี่พัสดุมาส่งพรุ่งนี้อะครับ
เออคือวันพรุ่งนี้ฉันไม่ว่างอะค่ะ ช่วยเอาไว้ที่ขนส่งก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันเข้าไปรับเองค่ะ
โหไม่ได้พี่มันเป็นของมีค่า ต้องเซ็นรับด้วยตัวเองหรือไม่ก็ให้คนในครอบครัวมารับแทนครับพี่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
นี่ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน พรุ่งนี้เธอมีธุระไม่ใช่เหรอ เธอก็ออกไปทำธุระของเธอแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะรอรับพัสดุให้
ขอบคุณค่ะ คุณคะ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เนี่ยเข้ามาส่งได้ตามปกติเลยนะคะ ค่ะ หนูคงต้องรบกวนคุณป้าแล้วนะคะ
อืม เอ๊ะ เดี๋ยวหวานก็คงจะกลับมาแล้วนะ นั้น ทำอาหารให้เขากินดีกว่า
ฮัลโหลเจ ฉันใกล้ถึงห้องแล้วนะ
คุณหวานครับ มีใครก็ไม่รู้อะครับเข้ามาในห้องคุณหวานอะแถมยังเปิดแก๊สคุณหวานใช้อีกด้วยอะครับ
ฮะ จริงเหรอ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันรีบไปเลย อืม
หวานน่ะเขาเป็นคนเอากุญแจให้ฉันเองเขาให้ฉันช่วยรับพัสดุให้
รับพัสดุก็รับพัสดุไปสิครับป้าป้าจะมาใช้ของในห้องคนอื่นเขาได้ยังไงอะนี่ป้าคิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ย
นี่ มีอะไรกันเหรอ
คุณหวานมาก็ดีแล้วครับก็ป้าคนนี้นะสิเขาถือโอกาสช่วงที่คุณหวานเขาไม่อยู่อ่ะแล้วก็เข้ามาใช้ห้องของคุณหวานเฉยเลยอ่ะ อย่างเป็นห้องของตัวเองนะ
โอ๊ย ไม่เห็นต้องมาโหขนาดนี้เลย พูดจาดีๆอ่ะเป็นไหม
คุณป้าคะ คุณป้า
ก็ผมพูดจริงนะครับคุณหวาน
ถึงจะยุ่ง แต่ก็ต้องกินข้าวนะ ฉันเอาเงินมาคืน
หนูขอโทษนะคะคุณป้า
คือคุณป้าครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษนะคะ หนูผิดเองนะคะ ที่ไม่ได้บอกเขาว่า